สวัสดีครับ ผมเจียนสถานโยธานะฮะ เดี๋ยวมาพบกันอีกวันหนึ่ง ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้างานสระบุรีเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาอัปเดตเกี่ยวกับงานติดตั้งชุดวงกบอลูมิเนียมของฮาฟาเล่เนาะ เดี๋ยวเราเริ่มไปดูกันเลย อย่างบานหลัง นี้แล้วก็บานชั้นหนึ่ง ผมเห็นบางส่วนก็เริ่มติดตั้งบานไปแล้ว แล้วก็มีของชั้นสองที่ติดตัวเฟรมไปแล้ว แล้วเดี๋ยวทางช่างของฮาฟาเล่ก็เดี๋ยวจะเริ่มติดตั้งของตัวกระจกนะฮะ น่าจะวันสองวัน เดี๋ยว ไปพบกับ project site เนาะ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็อยู่กับ project site มา คุณจุ้ย project site นะฮะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตให้ผมฟังบ้างตอนนี้ของเอาของชั้นหนึ่งก่อนเลยที่เราเริ่มติดตัวบานเฟรมอลูมิเนียมไปแล้ว ตอนนี้ผมเห็นติดได้เยอะแล้ว
ครับผมติดได้เยอะมากนะครับ
อ่า
ชั้นหนึ่งนี่แทบจะหมดแล้วมาเริ่มที่ ห้องพักแขกครับ
อ่าตอนนี้ห้องพักแขก
นี่ห้องพักแขก ตรงนี้ก็จะเป็น บานของห้องน้ำครับกระจกห้องน้ำ
ตัวนี้บานกระจกห้องน้ำเนาะ
ครับผม
อ่า
อ่าแล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของห้องนอน
ส่วนเป็นส่วนของห้องนอน
ส่วนห้องนอนแล้วก็มีกระจกรอบเลยครับส่วนข้างหน้านะจะเป็นแบบระเบียงไม้ไว้นั่งนั่งชิล
อืม
ครับผม
รู้สึกว่าบานใหญ่พอตัวเลย เฟรมอลูมิเนียมนี่หนาพอตัวเลยนะที่จับเมื่อกี้นะ
ครับผมหนามากแล้วก็ของฮาฟาเล่นี่ เลื่อน smooth สุดๆสมราคาจริงๆครับ
เออ สมราคาโอ้ยราคาเอาเรื่องนะ
เอาเรื่องครับเอาเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันต่อไป
ไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบานกระจกอลูมิเนียมยาวสิบเก้าเมตร
นี่ฮะ ความอลังการของบ้านนี้
ครับผมภูมิใจนำเสนอมาก
เดี๋ยวลอง
เป็นบานกระจกที่ ยิ่งใหญ่และสวยงามมากจริง
ดู สังเกตดูดูความ smooth นะฮะ
ดูความ smooth นะครับบานนี่ใหญ่มากนะครับกระจกหนาสิบมิลนะฮะ
แต่ตอน เป็น temper
เป็นสายพิเศษของฮาฟาเล่
ตัวท็อปสุดรู้สึกเป็นตัวท็อปสุดใช่ปะ
ท็อปสุดครับท็อปสุดของฮาฟาเล่แล้ว
อ่า อันนี้คือไฮไลท์ฝั่งหนึ่งนะฮะแต่จริงๆแล้วบานใหญ่มันจะมีอีกสองฝั่ง
มีอีกสองบานครับ
ใช่ไหม
มีริมสระน้ำ
ริมสระ
ที่ต่อกับลิฟต์
อ่าริมสระน้ำที่ต่อกับลิฟต์แก้วแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้มันจะอยู่อยู่ในช่วงนี้ริมสระน้ำที่ต่อกับลิฟต์แก้วตรงนี้เนาะ
ลิฟต์แก้ว ใช่ครับ
แล้วก็ตัวฝั่งของโรงจอดรถฝั่งนู้น
ฝั่งริมสระน้ำฝั่งโรงจอดรถก็จะเป็นบานใหญ่อีกกระจกบานใหญ่ให้เห็นรถ
อ่า
ซูเปอร์คาร์ที่ จะเอามาจอด
โอเคซุปเปอร์คาร์น่าจะต้องซักประมาณ สามสี่ คันแล้วอย่างเงี้ยลองจอดรถตัวนี้นะฮะ แล้วก็น้ำตกตอนนี้แบบเพิ่งเสร็จแล้วใช่ปะ
ใช่ครับแบบแบบเพิ่งเคลียร์มา
ที่เขาปรับเปลี่ยนแบบใหม่ โอเคเดี๋ยวจะได้เริ่มทำแบบน้ำตกเนาะ
ครับน้ำตกนี่สูง
สรุปสรุป
สูงขึ้นไปจนถึงขอบหลังคาเลยฮะหลังคาโรงจอดรถ
สรุปยังไง อ๋ออ้าวสรุปไปลงจอดรถเหรอไม่ใช่สูงสุดนู่นเหรอ
เฮ้
ตัวแบบ
ตัวน้ำตกอ่ะจะตกลินลงมาแค่พอดีหลังคาโรงจอดรถแต่ตัวตัวแผงน้ำตกอ่ะขึ้นไปจนสุด
อ่า เพราะว่าแบบเดิมอ่ะไอตัวแผงน้ำตกอ่ะรู้สึกมันจะมีจบแค่นี้
ใช่ใช่จบแค่นี้
ใช่ไหมแล้วน้ำตกมาไหลมาแต่วันนั้นทาง owner เข้ามาพอดีขึ้นไปเป็นขึ้นไปดูตรงช่องลิฟต์เนาะ
ช่องลิฟต์
เลยเห็นมาเฮ้ย อยากจะแบบ
มันดูเล็กไป
มันดูเล็กดูไม่อกอักใช่ไหม
มันดูไม่แกน มันดูไม่แกรน
ไม่อลังการเลย แต่จริงๆแล้วแบบเดิมผมต้องบอกงี้ น้ำตกมันจะอยู่แค่นี้ แล้วพอสูงขึ้นไปมันจะเป็นตัวผนังวีเนียร์
ใช่ครับ
อ่ะเป็นผนังหินวีเนียร์ใช่ไหมฮะอ่าตัวนี้ชั้นสองก็เริ่มติดตั้งแล้ว ผมเห็นตัวนั้นอ่ะ เอาตัวเฟรมอลูมิเนียมขึ้นมาแล้วเนาะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันดีกว่า
ขึ้นไปดูชั้นสอง
ไป นี่เขาเอาขึ้นมาแล้วเนาะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นบานของตัวไหนบ้าง
เป็นบานเลื่อนของตามห้องนอนครับ
อ่า
ที่จะไปติดตั้งในห้องนอนต้องยกมาขึ้นมาบนนี้ก่อนแล้วมีบานที่อยู่ตรงนี้ด้วย
นี่
บานนี้จะเป็นบานใหญ่นะแต่ว่าเปิดได้แค่สิบห้าองศา
อ่า ตัวล็อกเปิด สิบห้า องศา
ใช่ตรงนี้จะเป็นห้องกวดเป็น outdoor
อือฮึ
แต่ว่าให้เปิดได้แค่สิบห้าองศาก็ประมาณสัก
เปิดรับลม
ประมาณสักประมาณสักยี่สิบเซนได้
คือเปิดรับลมไม่ใช่ว่าช่องเปิดเพื่อที่จะให้คนออกเดินไปเดินมานะ
ใช่ ไม่ให้คนออก
โอเค
แค่เปิดเฉยๆ
เปิดมา service พูดอย่างนี้ดีกว่าเปิดมา
เปิดเปิด
service นะฮะ
ครับผมเราก็เลยยังไม่ติดเพราะว่าเดี๋ยวติดแล้วจะขนกระจกเข้าไม่ได้
แล้วตอนนี้ก็
เราก็เลยเดี๋ยวจะติดบานนี้ทีหลังเดี๋ยวขนของขึ้นมาให้ครบก่อน
อืม ส่วนฝ้าตรงนี้ก็เป็นของงาน interior ละ
ใช่ครับ
ตรงเนี้ยมันจะไม่ใช่ part ของเราละ
ครับแล้วก็แผงแผงบันไดเนี้ยจะเป็น
เดี๋ยวตอนนี้ก็รอ
ราวกันตกที่เป็นกระจก
อ่า
ของฮาฟาเล่เหมือนกัน
รวมถึงแผงตัวนี้ด้วย
นี่รวมถึงแผง กันตกของโถงนี้ด้วย
เดี๋ยวอันไหนที่มันไม่เรียบร้อย ที่มันดูไม่เรียบร้อย เดี๋ยวให้ช่างเราไล่เก็บงานอีกที
ใช่ครับ
รอเขาติดงานชุดอลูมิเนียมเสร็จแล้วเราไล่ตามหลังเก็บงานเลย
ใช่
จะได้ไม่ช้า
เดี๋ยวเราได้ขนาดพื้นผิวเราก็จะปรับระดับพื้นด้วย
อ่า โอเค ก็ตอนตอนนี้ก็ต้องรอระดับ พื้นผิวอยู่ เดี๋ยวเข้าไปเคลียร์เรื่อง material ที่จะเข้ามานะ
ครับผม อ่าแล้วจะพามาดูห้องนอน master ครับ master bedroom
ห้องนอน master bedroom อันนี้ช่างช่างแอร์เนาะเข้ามาตัดไปแล้วใช่ปะ
เราตัดให้เขาครับ
เราตัดให้เขาใช่ไหม
เราตัดให้เขาเราแจ้งขนาดกัน
อ่า
แล้วเราก็ตัดให้เขารอเดี๋ยวเขาก็มาติดตั้ง
อืม อือฮึ
ครับผม
ตัวเฟรมตัวนี้ก็ใส่แล้ว
ครับ
บอกว่าเฟรมข้างล่างใหญ่ใช่ไหมแต่ space ตัวเนี้ยเฟรมมันกว้างกว่านะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นบาน fix
บาน fix ครับ
ใช่ไหมเป็นบาน fix แล้วข้างนอกเป็นตัวชุดอลูมิเนียม composite นี่ฮะ
ตรงนี้เป็นห้องแต่งตัวครับ
ห้องแต่งตัวอลังการ
เป็นห้องแต่งตัวเดี๋ยวจะมี built-in เป็นตู้เสื้อผ้า built-in สองข้างทางมาแล้วก็เข้ามาที่ห้องน้ำ
อ่า
นี่ครับ
โอเค
วันนี้ก็รอทางฮาฟาเล่มาติดเฟรม
เฮ้ย เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวผมพาลงไปดูไฮไลท์งานปูหินจริงเลยดีกว่า
ได้
รู้สึกว่าอย่างสวยเลย
สวยมาก
แล้วต้องเป็นทีมช่างที่
เฉพาะทาง
เฉพาะทางใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้อย่างเราทำนี้น่าจะนาน
เพราะตอนทำนี้ต้องมาคัดหินกระเทาะหินให้เป็นรูปทรงตามที่ต้องการ
ใช่ไหม เดี๋ยวลงไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวตามลงไปข้างล่าง
ไป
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 นี่นะฮะ เป็นงานติดหินจริง
หินจริง
เป็นตัวผนังตกแต่ง ไอตัวหินจริงเนี่ย รู้สึกว่าจะมีตรงนี้ แล้วก็ตัวข้างข้างหน้าใช่ไหมตรงแถวแถวลิฟต์
แผงแผงผนังลิฟต์ด้านนอก
ลิฟต์ด้านนอก
ใช่
อ่า ดูสังเกตนะฮะ นี่เขาจะมาเป็นก้อนอย่างนี้
นี่ครับ มาเป็นก้อน
<laughs> มาเป็นก้อนอย่างนี้เนาะ แล้วก็ผมเห็นที่
ต้องเอาสกัด
ต้องมาสกัด
มาสกัดแต่ง
เออ มาสกัดแทง
แล้วต้องแบบ ให้มันพอดีกันด้วยระหว่างต่อกันลูกต่อลูก
ผมต้องบอกไว้ก่อนงานบางทีงานพวกนี้มันจะเป็นงานเฉพาะทางเหมือนที่เขางานฝีมือที่ปั้นโบสถ์ปั้นอะไรของวัด
ครับใช่
ใช่ไหมที่มันเป็นปั้นเขาเรียกว่าปั้นเศียรปั้นพญานาคปั้นอะไรพวกนี้มันจะเป็นงานช่างฝีมือ
ครับ
นะฮะดู ดูลายคือเขาจะทำสกัดให้กับ เอ่อมันจะไม่เท่ากัน
มันไม่เท่ากัน
ขนาดแต่ละก้อนมันจะไม่เท่ากันและการจัดวางเรียง circulation ของเขาอะตัวแมสตัวอะไรพวกนี้ดูฮะมันจะมีทั้งแนวนอนเขาเรียกว่า dot line plane
ครับผม
นะในทางสถาปัตยกรรมก็คือมันจะไม่เหมือนกันเลยสักก้อนเพราะว่าหินมันมาแต่ละก้อนมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ไม่เหมือน
แต่ ปัจจัยที่ยากคืออะไรรู้ไหม ในการเข้าของแต่ละก้อน กว่าจะสกัดกว่าจะเข้ากว่าจะหา
อืม
องศาที่มันชนกันอ่ะ
ใช่
มันค่อนข้างค่อนข้างยากและใช้เวลานาน ไอ้สองแผงเนี่ยเขาใช้เวลาทำประมาณกี่วันไอ้ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด
ทั้งหมดนี่เหรอ น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งที่แผงแค่นี้อาทิตย์หนึ่ง
ครับผม ประมาณเจ็ดวันครับ
อืมวันนี้ถ้าถ้าไม่เคยทำอย่างนี้น่าจะเป็นเดือนแผงหนึ่งอย่างนี้
ครับผม
ยังไงก็เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งสำหรับบ้านคุณหมอหลังนี้บ้านท่านเจ้าสัวโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ผมจบเท่านี้ก่อนนะฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ